สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ในช่วง Healthy Delicious อร่อยดีมีประโยชน์แบบปุ้มปุ้ยค่ะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ อยู่กับไข่มุกนะคะ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์ปุ้มปุ้ยนะคะ คุณไกรเสริมโตทักเที่ยงสวัสดีค่ะพี่เสริม
สวัสดีครับน้องไข่มุกครับ
วันนี้พี่เสริมมีผลิตภัณฑ์อะไรแนะนำที่จะให้ไข่มุกทำอาหารได้บ้างคะ
วันนี้หันไปเห็นปากสีชมพูของน้องไข่มุกเข้าไป
อ๋อ
นี่ต้องตัวนี้เลยครับ
ค่ะปุ้มปุ้ยคัดพิเศษ
ฉลากจำง่าย ใช่ครับสีชมพู
ว้าว วันนี้ค่ะไข่มุกจะทำเมนูนี้ให้พี่เสริมทานเลยค่ะ ปุ้มปุ้ยตะลุยไพร
อือหือ
ก็เริ่มด้วยนี่ค่ะ หอมซอยเป็นลูกเต๋านะคะ กระเทียมสับนะคะพริกขี้หนูสับนะคะตะไคร้ซอยนะคะ มะนาวสับเป็นลูกเต๋านะคะ แล้วก็ขิงสับเป็นลูกเต๋าค่ะ แล้วก็มีใบมะกรูดซอยนะคะ ถั่วลิสงค่ะ แล้วก็สะระแหน่ค่ะ
โอ้โห เครื่องปรุงนี่ครบเลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมาทานกับผักสลัดนะคะอย่างเช่น
อือหือ
butterhead หรือผักกาดขาว หรือว่าผักสลัดที่ท่านผู้ชมแต่ละท่านชื่นชอบนะคะ
healthy มาก โอ้โหเมนูนี้เรียกว่าได้ประโยชน์เต็มๆเลย
แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ ก็จะมีน้ำปลานะคะ แล้วก็จะมีน้ำมะนาว แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ
อืม
เริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะค่ะ
ลุยเลยครับ
ก็ไข่หมูก็จะทำน้ำตะลุยไพรก่อนนะคะน้ำยำของเรานะคะ
โอเคครับ
เราก็จะเริ่มจากเอาน้ำมะนาวนะคะ
อืม
จะให้กะจะให้ครบทุกรสเลยค่ะ
เพราะ ได้เลย
ค่ะ
พี่อิงต้องชอบแน่ๆ จัดจ้านอย่างนี้
ใช่
นะครับ
แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ
ถึงว่าไปแล้วเนี่ยเครื่องปรุงที่เป็นส่วนประกอบเพิ่มแทบจะไม่มีอะไรเลยส่วน
น้ำซอสจาก
จากในกระป๋อง
กระป๋องปุ้มปุ้ยใช่
นี่ใช่
มาแล้
อ้าวสวัสดีครับพี่อิงสวัสดีครับ
วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับหม่อมหลวงพาสันสวัสดิวัฒน์สู่รายการด้วยค่ะนะคะ นักชิมระดับ
ครับสวัสดี
อ่
โลกเลยโหวั
ครับ
า
นนี้ดีใจมากที่จะมาร่วมชิมอาหารที่ไข่มุกปรุงในวันนี้นะคะ
ครับ
วันนี้เป็นเมนูชื่อว่าปุ้มปุ้ยตะลุยไพรค่ะ
ครับ
พริกขี้หนู
อ่าครับ
ซอยนะคะแล้วก็
โอ
มี
้
ใบมะกรูดซอยนะคะ
อ่า อ่า
ที่จะอยู่ในน้ำยำขออนุญาตใช้
มาพี่จะขออนุญาตหยิบมาให้เลยดี
ทุกอย่างต้องซอยหมดเลยเหรอครับเนี่ยอ๋
ค่ะใช่ค่ะ
กว่าครับ ง่ายกว่า
อ นี่เมี่ยงทันสมัยนะมีผักพวกพวกผักไฮโดรโปนิกอะไรพวกนี้ด้วยนะเนี่ย
รสชาติเยอะ อ่า
ค่ะก็จะพิเศษนิดนึงนะคะ
ครับ
อื
ขอย้ายน้ำสลัดวาง
เสือ
ม
ไว้ตรงนี้ก่อน
คิดว่ากินใบตองเลยป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะเราจะมา
<laughs>
เออ
ปิ้งมา grill กับกับบนเตากับใบตอง
เออ
เอาเหรอ
อ๋อเหรอ
ก่อนนะคะใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็น
อ่าใส่ปลา
นี่ค่ะปลา
มา
อ้วนๆนะ
อ้วนๆ
เลยมา
ครับ
เลยอันนี้
เลย
อ่า
นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะเพิ่มเติมอะไรไหมพี่ว่าจะได้ถนัดถนัดนะครับ
อ่าแล้วก็จะมีตะไคร้ด้วยนะคะ
ตะไคร้ด้วยเหรอครับอ๋อนี่
วางไว้ข้างบน
นี่ ถ้าจะเป็นยาแล้วนะครับเนี่ย
ครับใช่ครับเพราะใบมะกรูดก็เหมือนกันใช่ไหมครับใบมะกรูดก็แก้ไอได้
<laughs> อ่า อืมอันนี้เป็นนาบเลยใช่ไหมเนี่ย
ทำให้เลือดไหลเวียนดี
ใช่ค่ะแล้วก็มา
อ๋อ
วางหน้าบนบนเตาอย่างนี้ตอนนี้ปลาที่เรานำมาปิ้งบนเตานะคะก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ
อ๋อ โอเค
ครับเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกสิบนาที
โอ้เผลอ โอ้เผลอแป๊บเดียวเลยนะเออเนี่ย
สิบนาทีแล้วเนี่ยเออ
สิบนาทีค่ะสิบนาทีอ่ะ
รวดเร็วมากเลย
เออ
อ่า
ค่ะแล้วก็นำขึ้นมาแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ
อ่าเชิญเลยจ้ะ
อุ้ยทำไมมันหอมอย่างนี้ล่ะ
เลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับปุ้มปุ้ยตะลุยไพรในวันนี้
อืม
ครับ
เอาเลยครับ
ขออนุญาตนะคะพี่
เชิญครับ
เอามาวันนี้มานี่อันนี้
นี่เป็น
ได้ค่ะ
อันนี้ป่าเมืองอะไรป่าเมืองกาญมาครับ
โอเค ค่ะพี่สมองนี้
มามาพี่เอาชิ้นใหญ่ให้
โอเค
น้องไข่มุกจะได้พอดีคำนางงาม
ค่ะ
กินชิ้นใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาละครับชิมแล้ว
ชิมเลยค่ะ
นี่มันต้องเป็นเมี่ยงเอ่อใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะเมี่ยงใช่ไหมอืม
อืม
อืม
ค่ะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่อิงมาก
ขอบคุณ
ไม่เป็นไร
นะคะขอบคุณพี่เสริม
ครับขอบคุณ
ครับ
ด้วยนะคะ
ครับ
อืม
ที่มาช่วยไข่มุกชิมแล้วก็คิดค้นสูตรอาหารอร่อยๆแล้วก็ healthy healthy แบบนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ปลาแมคเคอเรลแสนอร่อยของเรานะคะตาปุ้มปุ้ยค่ะอย่าลืมนะคะใส่ความอร่อยด้วยรอยยิ้มใส่ประโยชน์ด้วยปุ้มปุ้ยค่ะวันนี้พวกเราสามคนต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ